XD ว้าวอย่ามึงก็เถิบมึงก็เถิบ XD เดินมาถ้ามึงหนีก็ตะเลิดก็ตะเลิดอะนาทีนี้กูจะเกิดถ้ามึงหนีเปล่าว่ามึงที่ตัวมีระเบิด Let's get it ถ้าเกิดมาเล่นกับกูมึงคงจะ
มันเยอะมันเยอะจัด
แล้วเรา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 เยอะจัดเลยกูโดนเยอะจัดเลย
เข้าเบืองเข้าเบือง
เลยไปให้หมดเลยในวอลไปเลย
แลนแดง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 
ลากมาพี่ลากมา
ลากมาอยู่ลากมาอยู่ลากมาอยู่ตรงยาวตรงยาวตรงยาวออกไฮเวย์นอกเมืองเส้นหลักเส้นหลัก
เยอะมาก
มันตามอยู่มันตามอยู่
มาหน่อยมาหน่อยไม่พี่ต๊อดต้องถอยมันเยอะไปเยอะไปเยอะไปพี่ต๊อดถอยก่อน
โหเราไปเติมนะพี่
ถอยถอยมันเยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
เฮียมัน
เออต่อสั่งเลย
ลงไฟฟ้าลงไฟฟ้าลงไฟฟ้า
เยอะจริงนะ
เดี๋ยวชนให้ชนมาชนมา
พี่เปายังไงพี่
กูใหญ่มันมากูใหญ่มาเอาดิ
มาช่วยมาช่วยเพื่อนดิย้อนกลับมาดิ
ที่ไหน
พี่เปาไอ้
สามท่อสามท่อ
มาหมดเลย
สามท่อมาให้หมดเลย
ทางนั้นไม้หมดเลยทางนั้นไม้หมดเลยไม้หมดเลย
มาแล้วสามท่อต้องมา
ฟังเงียบฟังเงียบมึงทิ้งศพแล้วมาเอามันทิ้งศพแล้วมาเอา
ศพแล้วไปเอาฟัง
โอ้โหแม่งใหญ่จัดไอ้เหี้ยกลุ่มนี้
กลุ่มเราใหญ่แบบย่อม
กลุ่มเราใหญ่ปะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่แบบจำนวนหนึ่ง
มารวมสามท่อเลยโดนอะไรอยู่ที่บ้านสามท่อ
ก็ยิงพี่ GTB อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เกมไม่ได้พี่มันขับไปมันยืดถึงใช้ไป
ไม่ไม่ไม่ต้องมา
ไปเจไป
เจอมาเจอมา
มันเยอะจัดเลยเพื่อเราลงนะเพื่อเราลงนะ
เพื่อเราโดนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพื่อนเราเล่นแล้วเนี่ย
ต้องไปเล่น
ไปสามท่อไปสามท่อไปสามท่อ
สามท่อเร็ว
สามท่อน้อง
ซอลง
ต้องลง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 พี่บอลเลยเพื่อนพี่
รีบมารีบมา
ว่า
มาให้หมดมึงมาหมดวอล
ให้กูลงป่ะไอ้ตัวให้กูลงป่ะ
มาหมดวอลมึงได้มึงฟังกูมาให้หมด
ตายหาแล้วตายหาแล้ว
พี่เปาสับสับสับแล้วขับพี่เปาสับแล้วขับพี่เปา
ขับไปพี่ขับไปพี่ขับไปขับไปอุ้ยเชี่ยสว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 ยไอ้เหี้ย
เอาศพเบียร์ตามไปยัดไปยัดไปดิเอาศพออกไปดิเอาศพไปตามออกไปไอ้ยูซี่มึงฟังกูดิเอาศพไปตามออกไป
กูมึงเห็นเนี่ย
ไป
โอ้โหไอ้เหี้ยพี่เปาต่อยกูไอ้สัส
เพื่อนชุบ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 เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เบอร์ดีๆเบอร์ดีๆเบอร์ดีๆเอ็มดีเบอร์ดีๆเบอร์ดีๆเบอร์ดีๆสวยสวยตันยิงดิตันยิงมาดิ
เพื่อนเราออก
มาดิ
เห็นปะเพื่อนเราก่อน
เอาดีๆเฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ด้วยอย่าไป
มาสอกด้วยมาสอกด้วยมาเล่นฝั่งนี้หน่อยมาเล่นฝั่งนี้หน่อย
เบรกให้กูเบรกให้ชุบ
มาเล่นฝั่งนี้หน่อย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเบรกให้ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ไหวคอแข็งคอแข็งเอ็มดีคอแข็ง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 
ระวังให้ลมยิงให้
ตายป่ะไอ้เหี้ยอะไรไม่ตายหวยมึงหวยตัดไม่มีดิ
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรมึงไอ้สัตว์คุยอะไรเหี้ยคุยอะไรให้สัตว์
อะไรมึงโดนไอ้โฮมนะกูบอกก่อนมึงโดนไอ้โฮม
เป็นเหี้ยอะไรมึงคุยอะไรให้สัตว์
โง่
ไอ้ดิเป็นคุยอะไรมึง
เฮ้ยเจน
พี่บอลตายพี่บอลตายพี่บอลตาย
เพื่อนตายฝั่งหนึ่งเพื่อนตายฝั่งหนึ่งเพื่อนตายฝั่งหนึ่งในประเทศเพื่อนตายฝั่ง
ไหวเว้ยไหวมึงไหว
เพื่อนมึงชูเพื่อนมึงชูเพื่อน
ไปก่อน
ไปควยไปสับ
ไหวไปเฮียเลยอ่ะ
ควยอะไรอ่ะฮะ
เอาศพไปชุบศพไปชุบ
เหี้ย
ไหวแต่
ควยอะไรเอามึงฮะมีปากมีเสียงอะไร
มีดิคุยไม่คุยด่าไม่ได้ด่าไม่ได้คุยตายดิสัตว์ไปคุยตายดิคุยดับสกิลปากเลยดิ
กูดูทรง
ตายไปสัตว์
กูดูทรงไม่ได้ชนะไฟกูดูทรงกูรู้เลยกูดูทรงกูรู้เลย
คุยอะไรสัตว์โง่เฮียแกโง่โง่
ไม่ชนะสักไฟกระจอก
อย่าไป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 
ไม่ชนะไฟไม่ชนะสักไฟ
ชนะมาตลอด
อะไรจะอะไร
มึงมีคุยอะไรดีไว้เฮียในประเทศเฮีย
มันโน
เอาศพไปเอาศพไป
เดิมอีกแล้ว
เก่งนะหรอ
ไม่เหลือเลย
คุย
ไม่เหลือ
คุยแล้วกูชนะ
จะไว้ปะไหลควายจะไว้ปะไหลขี้โง่
โอ้ยเชี่ยตายอะไรวะ
มึงเล่นดิ
ไม่ได้ปัดก่อเมื่อกี้ตีไม่แตกเลยอะไรวะ
เสียงว่ามันเป็นคุยไว้เหี้ย
เดี๋ยวแล้ว
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
เฮ้ยเพื่อนชุดคุกอ่ะชุบดี
ตีไม่ตายเลยเยอะตีแต่เพื่อนตายไอสัตว์ก่อไม่เด้งอ่ะ
ให้เขาเอามึงวะไอ้สัตว์ไอ้ขยะให้เขาเอามึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เขาเอามึงหัวคุยให้เอาแล้วคุยอ่ะคุย
ตัวฟรีจ่ายไอสัตว์
คุยคุยคุยเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบอลมันคุยมึง
มันจะหมดแล้ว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 ไอ้เหี้ยไม้ไม่ลั่นเลย
ตัวฟรีไอ้เหี้ยมีแต่พวกตัวเด็กเส้น
หลังไปตัวนึง
โอ้เหี้ย
ไอ้คุยไอ้เหี้ยตั้มก็
ไอ้ตั้ม ไอ้เหี้ย
ควายกากไอ้ควาย
มีแต่อีตัวฟรี
ไอ้นี่ก็ฟรีไอ้เหี้ยพอฟอร์มสื่อ zero point ไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้สักอัน
ว้าว
โหลดมาแล้วโหลดมาแล้ว
ไปรีบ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 ไปเดี๋ยวความให้รีบไปคิดว่าเก่งที่ไหนได้กา
ไอ้ซอ
รถต้องซ่อมไปต้องซ่อมไอ้ตู้อยู่ไหนอะ
เออซ่อมไป
เอ้ยเอาศพไปถือ
ตู้อยู่นี่ตู้อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ครับพี่ชัย
เฮ้ยไอ้บอลนี่หว่ามันไม่มีปืนไม่ใช่หรอ
ไม้ไม่ลั่นเลย จริง ๆ ไม้ไม่ออกเลยเฮ้ยเพื่อนโดนอยู่ข้างหน้า
อุ้มกับกูไหมกูถาม
เฮ้ยมี
เฮ้ยมันมีศพอยู่ตรงพุ่มอ่ะมีศพอยู่ตรงพุ่มอ่ะไปเอาเพื่อนไปเอามันเลยดิมีศพตรงพุ่มอ่ะ
คนอื่นไป
มาใครเอาศพไปตู้เกียวบ้างเนี่ย
มันเล่นเป็นหรือเปล่าวะกูอยากรู้อะ
เอาศพพี่โตเกียวให้คนอื่น
อันนี้ก็ได้มา
อะไรล็อกไหมกูไม่ค่อยอยากอุ้มเลยแต่ว่ากูจะอุ้มเอง
มาต่อ
นี่หรอป่ะมันจะอุ้มใช่ป่ะไอ้ตู้
ต้องอุ้มแหละมันศพมันเหลือเยอะขนาดนี้
โอเคโอเค
มันไม่อุ้มไม่ได้ไม่มีห่อนะครับพี่ชายปอมีห่อไหมครับ
พี่ไม่มีห่อแล้วพี่มีห่อ
ไม่มีห่อเหมือนกันครับไม่มีห่อเหมือนกันครับ
มีผมขอนั่งไปด้วยผมขอนั่งไปด้วยคนผมมีให้ครบทุกคนเลยฮัลโหลน้องรถพี่อยู่ไหน
ฮัลโหลแล้วมันมีศพเหลือเว้ยนั่นพังเลยโอ้
เองเดี๋ยวพี่อยู่ในไฟที่
ต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้วเหลือ
ตู้จะติดเล่นตู้จะติดเล่นตู้ไม่ใช่เรื่องตลก
รถมันพังกูไม่ได้ติดเล่นสอบรถมันพัง
ไอ้ซอยบอกเพื่อนดิ
ไม่ใช่เรื่องตลก
เฮ้ยศพเหลือแล้วน้องศพเหลือแล้วเฮ้ย
พอสเอารถมา
มึงถอยเลยมึงถอยเลยสวยตู้สวย
พาวทะเลทรายโอเคน้องโอเคไป
มึงกินห่อมึงกินห่อไปดิเหรอ
อุ้มอยู่นะ
ไม่ห่ออยู่ห่ออยู่ในรถห่ออยู่ในรถ
ตู้แดงใช่ปะ
ใช่ใช่พาวทะเลทรายก็ได้พี่ไป
เขาบอกเคสใหม่วิ่งหาตำรวจเลยโต้
น้องต้องเล่นฉลาดหน่อยอุ้ย
เคสใหม่ให้พี่ไปหาตำรวจแต่4เคสเลยนะอุ้มทีได้8ได้8เลย
โอเคน้องเจอพาวทะเลทรายน้อง
อุ้มอยู่บอกไม่ได้
แล้วที่มาใครเนี่ยอีกคนนึง
ที่รับ
ที่มีห่อ
ผมขยะพี่
ขยะมีห่อใช่ปะ
พาวทะเลทรายที่พี่
ขับไปขับมาได้แล้วเว้ยมึงไปหาที่จอดที่มันหลอกแมปอ่ะกูพูดจริงๆนะมึงยิ่งขับมึงยิ่งเจอตำรวจเว้ย
มึงมันเป็นไรวะมันเหมือนมันอันนี้เนาะเหมือนนะเนาะพี่เปาเนาะ
เหมือนอะไรวะ
เหมือนเก่งอ่ะ
แย่เลย
แต่ร้อนนึงนะ
มีนะเก็บส้มมีเก็บส้มมีนะ
พี่เปารอให้เราหม่งเลยใช่ไหมพี่
ว่าไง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 
หม่งเลยใช่ไหมพี่หม่ง
ไม่มึงสี่มึงก็ขับก็ได้ขับปกติของมึงอะเดี๋ยวเขาก็มาอยู่แล้วแหละ
ใช่ปะ
ไม่ต้องโหม่งไม่ต้องโหม่ง
รถมาช่วยเพื่อนได้หมดเลยเว้ย
วิชั่นดำมันปะ
ไม่ใช่ฟุตไม่ใช่น้ำบอลไม่ต้องโหม่งหรอก
โอเคเก่าโดนตำรวจป่ะ
ไม่รอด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 ไปแล้วไอ้เหี้ย
มันช่างมันกูบอกแล้วมันอยู่บน
โอ้ยมันรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยเก่าเหลือมา14 นาที
เขืออยู่ไหนเขือ
14อ่ะพี่
14 นาที
ไว
ตำ GTB ดำมาหนึ่งตัวเก็บส้มเลยต้องเก็บส้ม
ตู้พี่โตทีพี่เอาเป็นกะลาดนะพี่กะลาด
แถวปั๊มมาเทตลอประมาณ
อะไรเนี่ย
ตรงไป
กระลาดได้กระลาดไม่อยู่กระลาด
ไม่
ตู้ยังมีอาการดิโอ้โหตู้
อยู่ใกล้กันพี่อยู่ใกล้กัน
กูมีอยู่ใน
อย่าลืมเติมกระสุนนะครับเปา
กระสุนโอ้โหยี่กระสุนเลย11 นัดไอสัตว์
เหลือ23
ต้องอย่าลืมเติมนะ
อ๋อในรถอ่ะ
มาที่ไหนมา
เอาตู้แดงกูตู้แดง
ได้อยู่ตรงไหนอะพี่ในเมืองปะ
เจอหน้าคุก
เสาสี่มีรถปะ
รถกระหล่ำมีตู้แดงมาวะตัวนี้ไม่มีอะ
ไม่มีพี่แต่ผมเบิกรถโลได้ไง
เฮ้ยมัน
มึง
ไหน
ยิงดิ
มันห้า
สวยกูทำเอง
ไอซอ
สัตว์เจอโจทย์ควายมึงโชว์เพื่อนไม้เดียวเลยกูเห็นบ่อยถ้ามึงไม่ตายลงนรกกูบอกละลงนรกซอเอาเพื่อน
ตัว ตายเพื่อนเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะไอ้สัตว์เอาดิตัวมาบอกเพื่อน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 ไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะเต็มกระบาลไอ้สัตว์ตาย
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้
เอ้าไอ้เหี้ยพี่กูตายไอ้สัตว์
5 ตัว 5 ตัวกระหล่ำเดตาย
ชบอยู่พี่ชบอยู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 ่
ชูไปเป่าดิ
ชบอยู่ชบอยู่ชบอยู่เอ้ยเป็นโรคอะไรวะวันเนี้ย
มีใครมาได้ไหม
ทะเลทรายมาหน่อย
กดดิกดมาดิ
เฮ้ยปิดดิเพื่อนปิดดิ
ยิงกูเลยเนาะ
กูซ้ำ
เฮ้ยมัน
ไปดิไปช่วยพี่เป่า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 ดิเอาไปพี่รับไปพี่
เอามา
ตาย
ตายยาโฮไม้แบบยาโฮ
มายกเอาเพื่อนมายกเอามายก
เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยยอมแพ้เหรอเนี่ยอันนี้ยอมเหรอหรืออะไรอ่ะคุยคุยโดนพี่กูไม่ได้สัตว์
ตำรวจมารีบขึ้น
คุยโดนพี่กูไม่ได้เหี้ยถึงก็ต้องมอบเลยเหรอตุ้มครับดิ
โกโก้โกโก้
พี่เปาพี่เปาเอาศพ
เอ้าทำไมรถเหรอ
สรุปคือมึงมีรถไหมตอนเนี้ย
เมื่อกี้มึงรอดเมื่อกี้เราเก็บหมดปะวะหรือว่าไงวะ
หมดเด้หมดเด้หมดเด้ร้อยพี่
หมดใช่ป่ะโอเคตัวถึงตัวที่มาช่วยด้วยใช่ป่ะ
ใช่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 
โอเคสวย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 จัด
เฮ้ยมัน ยิง
พี่มาเอาศพไปหน่อยมาเอาศพไปหน่อย
พี่เอาศพไปหน่อย
มาศพไปหน่อยมาศพไปหน่อย
อีก
เอาศพไปหน่อยมา
ไม่ต้องถือศพเดี๋ยวพี่ถือเองมีห่อพี่ปะ
มีห่อไหมมีห่อไหมมีห่อไหม
ห่อนะ
สามอันสามอันสามอัน
สามอัน
อย่าห่อนะอย่าห่อนะ
เออดูดหัวเพื่อนอย่างเดียวเลยอะตียังไงก็ไปโดนแต่เพื่อนอะ
ห่อไหมห่อไหมหรือว่า
มี
เอาห่อเราไปห่อไกลพี่
ตีเขาอีกทีโคตรยากเลยอะ
พี่เบาถือศพหน่อย
ผมเอาห่อ
รีบเคลียร์พี่ตรงนี้รีบเคลียร์
ห่อหนึ่งห่อ
มา
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยใครมีห่อเหลือบ้างใครมีห่อเหลือบ้าง
แปดเอาห่อเองเอาห่อเอง638กินมา
281 281ไอ้คลิปให้ตู้คนเดียวก็ได้ไอ้ตัวนี้จะให้ห่อรอเลยใช่ไหม
มีห่อเดียวมีห่อเดียวพี่มีห่อเดียวมีห่อเดียว
ตู้ห่อไปตู้ห่อไป
มาห่อเลยห่อแม่ง
491ครับ491 491
ใครแบ่งไหมใครแบ่งไหม
เฮ้ยมี
พี่เบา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 มากับน้องมันพี่เบามากับน้องมันพี่
ไปต่อไปต่อไปนั่นน่ะตัวนั้น
อันนั้นห่อแค่สองไอ้ตัวห่อเลย
กูห่อแล้ว
ไอ้
พี่ตู้ไอ้ตัวนั้นยังมี AD เหลือนะฝากปนด้วยพี่
มีใครไม่มีห่ออีกครับมีใครไม่มีห่ออีก
ห่อเลยน้องห่อเลยห่อเลย
ผมพี่ห่อให้ด้วยพี่
กระเป๋าน้อง
กระเป๋า409พี่
โทษพี่
อะไรน้อง
ไอ้ตรงเหมืองไอ้ตรงเหมืองครับไปทางโพเหมืองโพเหมืองโพเหมือง
แลนเบรกหน่อยแลน
พี่เบาไปนั่งบอกสองเออพี่ผมจะได้
ถ้ากูไปถ้าพากูไปเลเบลก็ดีนะ
มันหลุดแล้วมันหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วครับน้องหลุดแล้วหลุดแล้ว
แต่ว่าศพหลังโรงพยาบาล
โอ้โหเคนตำรวจพูดเยอะเลยนะ
โอเค
ไปซ้ำอยู่ไปซ้ำ
ไม่จอดอยู่ไหนเนี่ยจะเอารถหน่อยนะกูขับไปก่อนเลยนะ
กูจะโดนตำรวจจับละ
ไอ้เหี้ยเคสแรกเราเหลือเท่าไหร่